สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ ความเดิมตอนที่แล้ว พิซซ่าได้รับหน้าที่ในการไปออกรบจากผู้เป็นบิดา ในสนามรบ พิซซ่ากับกองทหารกำลังต่อสู้ด้วยความห้าวของตน ทำให้ตัวอยู่ในวงล้อมของศัตรู ความตายมาเยือนต่อพิซซ่าแต่ไม่ใช่วันนี้ ช่วงเวลาแห่งความเป็นความตาย พิซซ่าได้ใช้พลังประจำสายเลือด ในระยะ 5 เมตร เขาสามารถควบคุมอาวุธได้ สายเลือดที่สืบทอดแค่ลูกชายเท่านั้น และพิซซ่าก็รอดชีวิตมา ถึงจะเป็นสงครามที่ไม่ใหญ่มาก แต่คนที่รอดในสงครามนี้ จะเรียกขานพิซซ่าว่า เสียงกระซิบในสนามรบ สงครามจบลง ทางตะวันออก อาณาจักรแห่งหนึ่งที่ประตูเมือง มีกองทัพ 30,000 นาย นำโดยลองกินุส ได้ขี่ม้ามา โดยประกาศกร้าวว่า ยอมซะ แล้วพวกเจ้าจะตายไม่ทรมาน ที่กำแพงเมืองมีนักธนูคนหนึ่ง ที่เห็นว่าลองกินุสอยู่ในระยะยิงของชายคนนี้ เขาเป็นแชมป์ยิงธนู3สมัยซ้อน ก็ได้ยิงธนูออกไป ภาพตรงหน้าคือ ธนูพุ่งเข้าไปที่หัวของลองกินุส ลองกินุสร่วงลงมา จากม้า ทหารในเมืองโห่ร้องด้วยความยินดี แต่ทหารของลองกินุสกลับสงบนิ่ง ไม่นานร่างของลองกินุสก็ลุกขึ้นมา ดึงธนูที่ปักหัวตัวเองออกพร้อมถอนหายใจ และนำอาวุธที่ติดไว้ที่ม้ามา มันคือหอก มีนามว่านุกิรอง ชูขึ้น พูดว่า บุก ดังไปทั่วสนามรบ ทหาร 30,000 นายได้บุกตีเมืองแห่งนี้ ที่นี้กำลังลุกเป็นไฟ ทางเหนือ อาณาจักรเกตไว้กำลังเจอปัญหาเรื่องทายาท สโน เขาอ่อนแอเมื่อเทียบกับราชา สายเลือดของเขามีปัญหา ตระกูลขุนนางไม่พอใจกับทายาทคนนี้ จึงมีแผนที่จะเขี่ยสโนออกจากทายาท โดยลงมติให้สโนไปแต่งงานกับลูกสาวตระกูลดุก ตระกูลระเบิดน้ำแข็ง โดยที่ทุกคนในแดนเหนือก็รู้ดีว่า ลูกสาวของตระกูลนี้จะมีความสามารถสำหรับผู้หญิงคือ ความหนาวในยามค่ำคืน ถ้าชายใดทนความหนาวในการร่วมรักไม่ได้ พวกเขาจะตาย มีชื่อเรียกพวกนางในตระกูลว่า แม่ม่ายน้ำแข็ง เพราะงั้นตระกูลนี้จึงมีแต่คนกลัว แต่ผู้นำตระกูลก็ยังรักษาตระกูลมาถึงวันนี้ แต่ความงามของลูกสาวตระกูลนี้งามเกินจะบอกใคร และนางคนนี้แข็งแกร่งกว่าผู้หญิงในตระกูล สามารถสยบชายชาตรีเพียงแค่แตะก็หนาวจนแข็งตายในยามวิกาล ได้ถ้าได้แตะนางเกินไป เธอคือเฟลิน ขุนนางจึงเสนอให้พระราชา ให้สโนว์แต่งงานกับเฟลิน ลูกสาวตระกูลระเบิดน้ำแข็ง ราชารู้ว่า ขุนนางต้องการอะไร แต่เขาไม่สามารถปฏิเสธได้ เขาจึงตกลง ฟอสที่รู้เรื่อง เขาเป็นทั้งผู้ติดตามและอาจารย์ของสโนว์ เมื่อทราบข่าว เขาจึงไปบอกสโนว์ เมื่อสโนว์รู้ก็ตกใจทำอะไรไม่ถูก ถึงเขาจะไม่แข็งแกร่งเท่าบิดา แต่เขาก็เก่งระดับหนึ่ง เขาวางแผนที่จะหนี แต่ไม่ทันแล้ว สโนว์ฟอสที่อยู่ในห้องทั้งห้องน้ำแข็งก็ปกคลุม คนที่เปิดประตูมาคือคีโม ผู้เป็นบิดาของสโนว์ เข้ามาพร้อมพูดว่า เตรียมออกเดินทาง เจ้าจงไปรับลูกสะใภ้กลับมาที่ลองกินุส ตอนนี้ทหารมากมายตาย แต่ยังไม่สามารถทำลายกำแพงเมืองได้ ลองกินุสดูสถานการณ์อยู่ ก็ได้ขี่ม้านำทหารตัวเข้าไป เมื่อเจอกำแพงลองกินุสพุ่งหอกของตนใส่กำแพง ปรากฏว่ากำแพงพังลงมา ทางทหารที่เห็นก็กู่ร้องตามลองกินุสไป มีทหารเกราะหนักของอาณาจักรได้มาปิดทางที่ลองกินุสสร้าง การต่อสู้เริ่มขึ้น ลองกินุสนำทัพการนองเลือดเริ่มขึ้น ทหารเกราะหนักสองนายได้มาหยุดลองกินุส หอกนุกิลองฟาดฟันสองนายลอยไปข้างหลัง ออกไป ลองกินุสขี่ม้านำไป